ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่120ตารางวานะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราติดถนนลาดยางเลยนะครับ ของเราน้ำไฟพร้อมนะครับเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับไม่เปลี่ยวนะครับ ท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับที่ดินแปลงเล็กๆนะครับก็เหมาะนะครับ เพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปประมาณ400เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น3231นะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปอำเภอ บางเลนนะครับก็อยู่ที่19กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อของที่ตลาดบางหลวงนะครับก็อยู่ที่5กิโลกับอีก400เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น321มาลัยแมนนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ10กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่68กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่69กิโลนะครับ นะครับจากถนนเส้น3231นะครับเข้ามานะครับเราจะมีเพื่อนบ้านนะครับเป็นระยะระยะนะครับเข้ามา400เมตรนะครับก็ถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ ผมให้ดูบริเวณรอบๆที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับสำหรับท่านที่งบไม่มากนะครับงบน้อยนะครับกำลังมองหาที่ดินแปลงไม่ใหญ่นะครับถือว่าดีเลยนะครับ นี่ครับของเรานะครับถมก็ถมไม่เยอะนะครับจากพื้น ถนนนะครับนะที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ลงไปแปลงที่ดินของเรานะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก50เซนนะครับถ้าถมอีกประมาณสัก50เซนเนี่ยสวยเลยนะครับนะครับปลูกบ้าน ได้สบายๆเลยนะครับของเราเป็นเหลี่ยมเลยนะเนี่ยครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนี่คือเสาเราเนี่ยครับเห็นไหมนี่เสาเรานะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราไปถึงแนวรั้ว เนี่ยที่เราเห็นเสาขาวๆนะครับนะเนี่ยครับ ตรงต้นไม้เนี่ยครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ19เมตรนะครับนะ19เมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากตรงเสานี่นะ เราตัดตรงๆไปได้เลยนะครับลึกอยู่ที่25เมตรนะครับ ครับของเรานะครับจะตัดตรงๆไปนะครับจะโดนตัวบ้านนะครับตัวบ้านเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าของเขาเขี่ยวให้เรานะครับคือเราจะได้เนื้อที่ของเราเนี่ยคือไม่มี สิ่งปลูกสร้างมา เกะกะนะครับก็คือเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้เรานะครับก็คือลึกลงไปถึงช่วง แนวเขตตรงต้นมะม่วงนะครับ เนี่ยก็คือความลึกนะครับอยู่ที่25เมตรนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ 500,000 นะครับของเราเนื้อที่120ตารางวานะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนเนี่ยนะครับ ของเราเป็นทางทิศตะวันออกนะครับนะหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับ เนื้อที่ไม่มากนะครับ อยู่ ใกล้ชุมชนใกล้บ้านคนนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้ นี่นะครับแนวรั้วตรงนี้นะนี่ครับแล้วก็จากนี้ฟื้บมานี่เลย นี่ครับ หน้ากว้างอยู่ที่19เมตรนะครับพอตัดจากที่ดินของเราเข้าไปนะครับนี่ครับเพื่อนบ้านเราก็เยอะแยะเลยนะครับนะนี่ครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่120ตารางวานะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ0989158974นะครับนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับนี่ครับของเราไปถึงแนวตรงช่วงบ้านนั่นเลยนะนี่ครับจะมองเห็นคร่าวๆได้ชัดเจนเลยนะครับนะนี่ครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับและพื้นที่รอบๆปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ